ครับ หน่องามๆครับ สองหน่อก็พอแล้วนะครับ นี่ สองหน่อนะครับ สวัสดียามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้กะนะครับ สิมาหานะครับ เก็บผักเก็บหมี่คือเก่าแหละพี่น้องเด้อนะครับ อย่างละเล็กอย่างละน้อยนะพี่น้อง นี่ก็เดี๋ยวเห็นนะครับ หน่อไม้นะครับ หน่อไม้ หน่อไม้กิมซุงนะครับ แล้วก็ข่า หน่อไม้กิมซุงนะครับ หน่อกำลังงามๆนะครับ เห็นบ่พี่น้อง มันเกิดแกมกับข่านะครับ ข่าเราก็ตัดออกได้นะครับ นี่ ออกเลยนะครับ สองหน่อนะครับพี่น้อง กำลังสิขึ้นอยู่ก็มีนะครับ สิเก็บนู่นเก็บนี่นะครับ ให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับ นี่ก็เป็นหน่อไผ่กิมซุงนะครับ แตกกอบักใหญ่แล้วนะครับ โคนบักใหญ่นะครับ อยู่นี่ นี่นะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ ไว้นะครับ ต้องตัดออกนะครับ เดี๋ยวมันจะหลายหน่อโพด เอาแกง ให้ผู้เฒ่าแกงนะครับพี่น้อง ครับ หน่องามๆครับ สองหน่อก็พอแล้วนะครับ นี่ สองหน่อนะครับ วันนี้เขาก็คลุมไว้นะครับ คลุมไว้ ใบมันนี่แหละคลุม แล้วก็คลุมไว้นะครับ นี่ เสร็จแล้วเขาก็เอาใส่กระต่านะครับ สองหน่อก็พอแล้ววันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาบักถั่วนะครับพี่น้อง หาบักถั่วต่อนะครับ ตะไคร้เองพี่น้อง เอ้ย ข่านะเบิ่ง กำลังพวมงามครับ นี่ก็บ่เกิด แมงกะสัตว์เลียบของผม มะม่วงนะครับ มะม่วงก็ยังหลงเหลือไว้ให้เรากินอยู่นะครับ พอได้กินครับ ส่วนข่าลิงครับเบิ่ง งามแฮง อ้อยกำลังขึ้น เดี๋ยวสิพาพี่น้องหาเก็บบักถั่วนะครับ ถั่วพุ่ม แข้ง พี่น้องเห็นบักแข้งบ่ครับ แก่แล้ว รู้สึกว่าแก่แล้วนะครับ มันเกิดเองนะครับเด้อนี่ เกิดจากในมันหล่นนะครับ เกิดเองนะครับ เฮาก็บ่ได้ตัดนะครับ เฮาก็เอาไว้กินนะครับนี่ ดก ดกเติบนะครับนี่ คือว่าไงว่ามันเกิดเองนะครับ เกิดจากลูกของเขาร่วงนะครับ ในของเขาหล่น ดกคัก ดกเป็นตาหน่าย บักแข้งกำลังออกอยู่ ดอกก็มีนะครับ เพีย รู้สึกว่าหนามก็บ่หลายปานใดนะครับ แต่ว่าเวลาเฮาเก็บ เฮาก็ใส่ถุงมือ ใส่เสื้อแขนยาวแหน่จักหน่อยนะครับเด้อ ไอ้บักแข้งนะครับ เนี่ย มันดกแฮง เดี๋ยวสิหาเก็บบักถั่วก่อนพี่น้อง บักถั่วนะครับ ถืกฝนทุกมื้อครับ บักถั่วพันธุ์นั่นนี่ แก่แล้วนะครับเนี่ย พร้อมจะเก็บแล้วนะครับ เก็บจักหน่อยนะครับ หน่วยงามอีหลี ใส่กะต่าโลดครับเนี่ย ปื้อ หน่วยนะ อันนี้บ่ทันครับ บวบแล้ว มันแก่เร็วนะครับ หน่วยเขาใหญ่เร็วนะ แม่นเบิ่ง พี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่นี่ อิหยังนี่ นี่แก่แล้วนะครับเนี่ย เอาไว้ หาแต่หน่วยตรงๆ นะครับ ขับดินอยู่ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง มันแก่นะ เจ้าพี่น้องเบิ่ง ครับ เจ้าดอกมัน ดอกมันยังสวยนะครับพี่น้อง เบิ่ง ยาวขนาดนะครับ อันนี้ก็บ่ทันได้ปานใดนะครับนี่ มื้อหลังนะครับ จะไปกินนะครับเด้ออันนี้ ถืกพายุฝนทุกมื้อทุกมื้อนะครับ พี่น้อง ปานนั้นเงาะก็ยังออกดอก เห็นบ่ ออกหน่วยแล้วออกดอกให้อีก ต่อดอกให้อีกนะครับ ปีกล้วยปีนี้นะ กล้วยนะครับ เบิ่งกล้วยก่อนพี่น้อง หญ้าก็เริ่มหกแล้ว หน้าฝนตัดหญ้าบ่ได้พี่น้อง มันอื่นอยู่นะครับ เดี๋ยวแล้งจักหน่อยก่อน สิมาตัดหญ้า บักหุ่ง บักพริก หน้าฝนนะพี่น้อง มันขึ้นนะเบิ่ง บักพริก บักหุ่ง เพียบ ปีกล้วยพี่น้อง เห็นไหมครับเนี่ย ปีกล้วย จนว่าเงาะหล่นจนว่าละแล้วนะครับ โอ้ เหนียว มันเหนียวครับ นี่ครับ ได้แล้ว เห็นแล้วพี่น้อง 1 ปีนะครับ อยู่ 1 ปี ประมาณ 5-6 หวีนะครับ ขาวนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ลูกมันที่ขาวๆ นะครับ พอแล้วนะครับ เอาพอส่ำนี้แหละ พอได้กินนะครับ พี่น้อง ปลีกล้วย หน่อไม้ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เป็นตากินกับตับขนมเส้นครับ อันหยังก็ตำแซ่บขนาดนะครับ ดูนะ ลูกสวยๆ นะครับ เห็นปะ ลูกงามๆ เลยนะครับ ยางนาตัวนี้หลังจากเขาแต่งกิ่งไปนะครับ สัดเอา สัดเอาเลยปะ นะครับ เขาแต่งกิ่งไปนะครับ ตรงต้นตรงกิดีขึ้นมาเลยนะครับ อีกบ่โดนนะครับ ปี 2 ปีก็คุ้มพื้นที่เฮาเบิดนะครับ ไม่มันกล้วย กล้วยก็หลายนะครับ หลายเครือ หมู่กำลังสิออกก็มีนะครับ คือปลูกกล้วย เฮาปลูกหลายเท่าใดแฮ่งดีนะครับ กล้วย ปลูกหลายเฮาก็ได้ออกดูนะครับ มันอยู่หมุนเวียนกันออกนะครับ สมมุติเฮาออกมื้อละสองเครือ เฮาก็ได้มื้อละ 10 กว่าหวี 20 หวีนะครับ หวีละ 20 30 บาทครับ ได้มื้อละหลาย หลายร้อยเติบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บักพริกถืกฝนก็งามปานหยังเลยพี่น้อง บักพริกเฮาถืกฟ้าถืกฝน กำลังขึ้น ผักหวานก็รอดนะครับ ผักหวานก็รอดหลายอยู่ เดี๋ยวเปิดเบิ่งผักหวานจักหน่อยก่อนครับ กำลังแตกยอดนะครับนี่ ผักหวานเฮานะครับผม บักพริกถืกฝนนะครับ พุ่นนะ ปลูกไว้ในฮ่มเลยนะครับ บักพริก แล้วก็หว่านเบี้ยๆ ทิ้งๆ ไว้นะครับ ทุบบักพริก ใบกะเพรานะครับ ปลูกทิ้งไว้ ผักหวานต้นนี้เป็นจั่งใด โอ้ หญ้าหก หญ้าคุ้มนะพี่น้อง ของใกล้มือครับ มันต้องงาม เฮาเห็นเฮาก็หลกจั่งซี้ล่ะทุกมื้อครับ หลกหญ้าเนาะ ของใกล้มือนะครับ ปลูกผักหวาน เบี้ยใบกะเพรา หมู่ในมันหล่นนะครับเด้อ นี่เฮาบ่ได้ปลูกอีกนะครับ เดี๋ยวมันไหล หมู่นี้มันตายเห็นบ่ แต่ว่ามันทิ้งในไว้นะครับ นี่หมู่นี้ มันก็หล่น เฮาก็ได้ต้นใหม่ในช่วงหน้าฝนนะครับ มันสิแตกในช่วงหน้าฝนนะครับเด้อ พวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆ มันก็สิขึ้นนะครับ สิข้ามไปจักปีก็ตาม ถ้ามันในมันยังแตกตกอยู่นำหมู่นี้ แล้วก็มันก็แตกจั่งซี้นะครับ นี่ มันสิแตกลักษณะแบบนี้แหละ นี่ พอมันถืกฝนมาใหม่นะครับ มันก็นี่ แตกใหม่ อันนี้บักพริกนะครับ บักพริกกะเหรี่ยง เฮาปลูกเหน็บๆ ไว้นะครับ นี่ เห็นบ่ กำลังงาม แล้วก็มีเบี้ยนะครับ เห็นบ่ ผมปลูก ก็เอาแค่ว่า เอามาปลูกทิ้งๆ ไว้ในฮ่มจั่งซี้นะครับ มันมีเบี้ยนะ นี่เด้ พริกกะเหรี่ยงนะครับ เฮาปลูกเหน็บๆ ไว้นะครับ มีแต่เหน็บทิ้งไว้นะครับ เพราะเฮามีเบี้ยอยู่ หมู่เบี้ยที่ว่าเฮาหว่านเล่นๆ นะครับ หว่านเอาจากในมันแหละ มาหว่านในฮ่มทิ้งไว้นะครับ พอเวลานั้นมันฝนตกฝนลงมานะครับ เบี้ยมันก็สิแก่ก็ตามนะครับ มันก็สิได้เบี้ยของมัน เฮาก็เอาหลกไปปลูกนู่นนี่นั่นนะครับ ก็พอได้ปลูกอยู่เด้อครับ นี่ ปลูกทิ้งไว้นะครับ ปลูกในฮ่ม นี่ก็มีแต่ปลูกในฮ่มไว้แหละครับ นี่หมู่นี้ ดกบ่ดกก็แล้วแต่มันนะครับ ในฮ่ม เฮาก็จั่ง เวลามันออกหน่วย เฮาก็พอได้กินนะครับ ลูกของเขานะครับ พี่น้อง ก็มาปลูกใหม่อีกนะครับ ข้างกันอีก สี่ห้าต้นนะครับ บักพริก ปลูกอย่าให้มันขาดนะครับ บักพริก บ่ได้ปลูกยากปานใดดอกพี่น้อง เฮาปลูกนำต้นหมอกต้นไม้ไปนะครับ นี่ อีกจักหน่อยผมก็จะเอาขึ้นมาปลูกเทิงคูอีกนะครับ ปลูกนี่ ปลูกระหว่างร่องนี่อีกนะครับ ร่องผักหวานนี่ ให้มันแตกเบี้ยหลายๆ ก่อน ผมก็จะเอาขึ้นมาปลูกเทิงคูนี่นะครับ ระหว่างช่องต้นไม้ ปลูกในฮ่มมันอาจสิบ่ดกเด้อครับเด้อ ปลูกบักพริกนะครับ มันสิบ่ดก เพราะว่าเขาบ่ได้รับแสงเต็มที่ปานใด แต่เฮาก็ปลูกทิ้งไว้ มันก็มีหน่วยคือเก่าล่ะครับ บ่ยากนะครับผม นะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับ